สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่เออยู่ที่สนามบินหาดใหญ่นะคะนี่ โอเค เตรียมตัวนะคะ อีกครึ่งชั่วโมง เตรียมขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพแล้วค่ะ พี่เออยากจะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกทุกคนเลยค่ะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบประกาศรอบสุดท้ายของสายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่
เมื่อวานนี้แผ่นดินไหวใช่ไหมคะ
เอส แอล เจ็ดหนึ่งเก้า เอส แอล เจ็ดหนึ่งเก้า ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานดอนเมือง ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านกรุณาขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลขห้าขอบคุณค่ะ Attention please, passenger. This is the final call for Thai Lion Air Flight S L seven one nine seven one nine bound for Don Mueang Airport.
ชีวิตคนเดินทาง สนามบิน เนาะทุกคน ดูสิ
All remaining passengers please proceed to gate number five, gate number five immediately.
เขาไปกันหมด แล้ว
Thank you.
โอเค ก็คือเมื่อวานนี้นะคะ ที่ช่วงที่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ คือพี่เอใส่ ใส่โทรศัพท์ เอ่อ นาฬิกาเนี่ยก็จะแจ้งเตือนมาตลอดเลย เวลาใคร เอ่อ ไลน์หาพี่เอนะคะ มีทั้ง ไลน์ มีทั้ง เมสเสจ มีหลายคนมาก เยอะมาก เป็นร้อยข้อความเลยค่ะ เมื่อวานนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงพี่เอนะคะ พี่เอปลอดภัยดีค่ะ แล้วก็พี่โต้งก็ปลอดภัยดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่กำลังตามหาญาติอยู่ หรืออะไรแบบนี้ค่ะ ต้องขอโทษด้วยที่พี่เอไม่ได้ติดตามข่าว แต่ว่าขอบคุณพี่น้อง ebay พี่น้องกีฟฟารีนทุกคนเพื่อนๆนะคะ หรือน้องๆนักเรียนของพี่เอนะคะ ที่ ที่เป็นห่วงพี่เอ แล้วก็ส่งข้อความมาทางไลน์ทุกช่องทางเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่เอเตรียมตัวนะคะ กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ โอกาสที่ได้รับเกียรติมากๆเลยค่ะ ก็คือว่าผู้นำของทางกีฟฟารีนนะคะ เอ่อ พี่พรกับคุณนุริยะเนี่ยค่ะ ได้เชิญพี่เอให้มาสอน เอ่อ สอนก็คือการทำการตลาดออนไลน์นะคะ ให้พี่เอช่วยสอนพี่น้องชาวกีฟฟารีนเนี่ย ให้เขามีรายได้ผ่านช่องทาง เอ่อ ในโซเชียลต่างๆนะคะ พี่เอเนี่ยก็ในเดือนธันวาคมตอนช่วงปีใหม่อะค่ะ พี่เอก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่พี่เขาอะค่ะ อยากให้พี่เอมาสอนนะคะ ที่กีฟฟารีนที่สาขาสงขลา แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มีพี่น้องชาวกีฟฟารีนนะคะ เขาสนใจกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกีฟฟารีนที่ปัตตานี กีฟฟารีนที่ เอ่อ สตูล ที่พัทลุงนะคะ เอ่อ สามที่นี้สนใจ แล้วก็มีกีฟฟารีนที่สาขาหาดใหญ่ สาขาสงขลานะคะ ทั้งหมด ห้า ที่เนี่ย เขาก็มา เรียนกับพี่เอนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็พี่เอรู้สึกว่า สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นการเขียนหลักสูตร คือพี่เอเนี่ยเขียนหลักสูตรออกมานะคะ ที่จะให้พี่น้องชาวกีฟฟารีนเนี่ย ที่เขามี เขาเรียกว่าเป็น Silver Gen นะ จะได้มีเครื่องมือในการติด
โปรดทราบประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่
เขาเรียกว่าติดอาวุธนะคะ
เอส แอล เจ็ดหนึ่งเก้า เอส แอล เจ็ดหนึ่งเก้า ผู้โดยสารสิบท่านสุดท้าย ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานดอนเมือง ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านกรุณาขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลขห้าขอบคุณค่ะ
แล้วพี่เอจะบอกว่าพอได้แบ่งปันนะคะ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า พี่เอนะ ได้อยากจะแชร์ก็คือได้พัฒนาตัวเองเยอะขึ้นเลยค่ะ ในเรื่องของการสอน พี่เอไม่ได้สอนแบบ คนเยอะประมาณ สามสิบ คนแบบนี้นะคะ มานานแล้ว แล้วก็พอได้มีโอกาสในการแบ่งปันเนี่ย ก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นเป็นเกียรติ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆคือนี่ คือรับฟังมากขึ้น รับฟังพี่ๆทุกคนเลยค่ะว่าเขาต้องการอะไรนะคะ แล้วก็เขาอยากได้ทักษะแบบไหน แล้วพี่เอก็ใจเย็นมากๆในการสอนนะคะ ทำให้พี่ๆหลายคนเนี่ยมียอดขายเกิดขึ้นผ่าน Facebook นะคะ Facebook ที่ว่าคือ Facebook ส่วนตัวของเรานี่แหละ พี่เอสอนเทคนิคไปก็คือว่าให้ เอ ไอ มาช่วยในการคิดคอนเทนต์ การเขียนคอนเทนต์นะคะ ทำให้พี่ๆเขามีรายได้กัน แล้วพี่เอมาสอน อ่า Facebook แล้วสอนวิธีการโพสต์ เอ่อ สอน Chat จี พี ที นะคะ แล้วพี่เอก็สอนให้การเปิดช่อง Youtube นะคะ สอนการทำมิวสิกวิดีโอ มีเพลงประจำตัวของตัวเองโดยให้ เอ ไอ ช่วยก็คือ Suno นั่นเองนะคะ ก็สนุกมากเลย เป็นประสบการณ์ที่ดีของพี่เอมากๆค่ะ เมื่อ เมื่อคืนนะ เป็นวันที่จบคอร์สแล้วก็แบบโล่งอกค่ะ วันนี้พี่เอกลับกรุงเทพด้วยความแบบสบายใจแล้ว
โปรดทราบ มีผู้พบโทรศัพท์มือถือ
นะคะสบายใจ
บริเวณจุดตรวจค้นสัมภาระห้องพักผู้โดยสารออกภายในประเทศ
แล้วก็เตรียมตัวเดือนเมษายนนี้พี่เอพักผ่อนนะคะ
มีผู้พบโทรศัพท์มือถือ
เดี๋ยวพี่เอกลับกรุงเทพไปก่อนไปส่งของ ebay ให้เรียบร้อย
บริเวณจุดตรวจค้นสัมภาระห้องพักผู้โดยสารออกภายในประเทศ กรุณาเจ้าของกรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขอคืน
แล้วจะกลับมาที่สงขลาอีกครั้งนะคะ มาสงกรานต์นั่นเอง
ขอบคุณครับ
ปีนี้จะ สงกรานต์ที่สงขลา
Attention please, a mobile phone has been found at the domestic departure X-ray checkpoint.
ฉะนั้น เดือนเมษาทั้งเดือน หนึ่งเดือนเนี่ย
A mobile phone has been found
พี่เออยากจะ บอกว่าพี่เอหยุดพักทำงานนะคะ
at the domestic departure X-ray checkpoint.
เหมือน เดิมเลย แล้วเราจะมาเริ่มการทำงานใหม่อีกครั้ง
Your please understand.
หนึ่งในเดือนพฤษภาคมค่ะ
Thank you.
นะคะ พี่เอขอบคุณทุกคนมากๆ หากใครฟังพี่เออยู่ตอนนี้นะคะ และใครที่อยากมีรายได้เพิ่ม แล้วอยากที่จะ คือเรียกว่าไงดี อยากมีรายได้เพิ่ม แต่เราไม่มีเงินลงทุน แต่เราอยากที่จะขายของออนไลน์นะคะ ใครที่อยู่ในจังหวัดนี้บ้าง อยู่กรุงเทพ อยู่สงขลา อยู่หาดใหญ่ อยู่สตูล อยู่ปัตตานี อยู่พัทลุงนะคะ ใครที่อยู่ในจังหวัดเหล่านี้และอยากมีรายได้เพิ่มนะคะ พี่เอสอนกีฟฟารีนออนไลน์ให้ฟรีนะคะ ทุกคนสามารถติดต่อพี่เอ อยากเข้ามาเรียนรู้กับพี่เอได้เลยค่ะ
เรียนท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะ ประกาศจากสายการบินไทยไลออนแอร์ขอเรียนเชิญ
ไปแล้วตามแล้ว โอเค พี่เอไปแล้วนะคะ เสียงดังมากๆ ขอบคุณทุกคนมาก
คุณกิติลาดำ
ๆ แล้วเจอกันนะคะ ในเดือนพฤษภาคม พี่เอจะเปิดหลักสูตรใหม่เป็นรุ่นที่สองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราติดตามกันนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สหัสชัย